สวัสดีครับ มื้อนี้ครัวพ่อบ้าน ชาแนล นะครับผมก็สิมาเฮ็ดเมนูต้มปลาค้อใหญ่ใส่ผักติ้วนะครับผม มาเริ่มเฮ็ดกันเลยครับ เริ่มจากเราตั้งน้ำจนเดือดเนาะครับผม ใส่เครื่องสมุนไพร ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริกลงไปเนาะครับผม จากนั้นก็ตามด้วยเนื้อปลาช่อนเนาะครับ ที่เราสับทำความสะอาดเรียบร้อยครับผม มื้อนี้เราก็ได้ปลาค้อใหญ่ไข่มาเนาะครับผม ตัวใหญ่ๆไข่เต็มท้องนะครับผม พอต้มปลาจนสุกเรียบร้อยเราก็ใส่ผักติ้วลงไปนะครับ เป็นพืชผักตามฤดูกาลของทางอีสานเนาะครับผม ใส่ลงไปเลยเนาะครับ ผักติ้วนี่จะให้เรื่องของรสชาติในความเปรี้ยวเนาะครับผม ใส่เป็นยอดอ่อนครับผม ต้มปลาค้อใหญ่สดสด พอต้มไปได้ที่แล้วเราก็ปรุงรสเลยเนาะครับ เริ่มจากใส่ปลาร้าครับผม รสดีครับ ตามด้วยน้ำปลาเนาะครับผม ผงชูรสครับ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะครับผม ขั้นตอนนี้อยู่ที่คนมักเลยเนาะครับ รสชาติแบบใดปรุงเอาตามใจชอบได้เลยครับผม สีสันก็สิออกมาประมาณนี้นะครับ หอมหอม ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ผักอีตู่เนาะครับ หรือว่าเป็นใบแมงลักนั่นล่ะครับผม ใส่ลงไปครับผม จากนั้นก็ปิดไฟเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะครับ กับเมนูต้มปลาค้อใหญ่ใส่ผักติ้วเนาะครับผม แซ่บๆตามฉบับแบบอีสานบ้านเราครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ